โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง LUXER ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับจะมีทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับในรอบประมาณ สาม เดือนนะครับ คือ สาม เดือนที่แล้วเนี่ยลงไป สอง คลิป และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ ก็ ครั้งนี้ สัญญาแล้วนะครับจะกลับมา เพราะว่า สาม คลิปที่ไอ้สองคลิปที่ทำลงไปอะยอดวิวหลักพันเลยนะครับ ก็ถือว่าทุกคนรอดูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแจกทั้งหมด เจ็ด ตัวก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกดอกจันเก้าสามห้านะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้านะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับไม่จำกัดนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับไปเร็วๆกันเลยนะครับ ดอกจันเก้าสามห้านะครับ ดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้านะครับ ดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับเฟซไลน์ ไม่ เฟซไลน์ไม่จำกัดนะครับ ระยะเวลาการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ขออภัยด้วยกระตุกนิดนึงไม่ได้ทำนานนะครับ โอเคครับสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสองกิกนะครับใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสี่ศูนย์ ดอกจัน สามศูนย์เก้าเก้าสาม สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสี่ศูนย์ ดอกจันสามศูนย์เก้าเก้าสาม สี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสองร้อยเมกนะครับใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับหนึ่งกิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเก้าห้าสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันเก้าเก้าห้าสี่ สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดแปด สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้โทรฟรีนะครับหนึ่งกิกนะครับใช้ งานได้หนึ่งวันนะครับอ่ะอันนี้ก็สามารถเลือกรับได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรฟรีนะครับ หนึ่งวันนะครับ หรือว่ารหัสเน็ตนะครับหนึ่งกิกใช้ได้หนึ่งวันนะครับ ก็สามารถไปเลือกได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี คลิปต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะแจกเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และหากผมพูดติดขัดพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ